ในฐานะที่เป็นสสกระเทยคนหนึ่งท่านรู้ว่าพรรคก้าวไกล เสียงที่นั่งอาจจะไม่พอกระเทยคนนี้มีผู้ชายลุกขึ้นช่วยพูดผู้หญิงลุกขึ้นช่วยพูดก็อาจจะไม่พอกับอำนาจที่ท่านมีแต่ท่านขอให้โหวตด้วยความจริงใจกับประชาชน พวกเขารอกฎหมายนี้อยู่ นี่ไม่ได้เป็นน้ำตาของนานาแต่เป็นน้ำตาของประชาชนที่รอพวกท่านโหวตอยู่
สวัสดีค่ะ สสธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ พรรคประชาชน ตอนนี้เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และก็ผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราว่าเรามีปัญหาครูเกิดมาในยุคที่เรานึกไม่ออกว่าเราจะมีครอบครัวแบบไหนเรานึกไม่ออกว่าเราจะมีบ้านและมีครอบครัวยังไงและสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับคนรอบตัวของเราเหมือนกันครูเคยบอกกับตัวเองว่าฉันผิดปกติหรือเปล่าเนาะบทเรียนหรือคนรอบข้างที่เราต้องต่อสู้อยู่เสมอว่าไม่ เราไม่ผิดปกติเกิดขึ้นในทุกวัน วันที่แฮชแท็กสมรสเท่าเทียมขึ้นอันดับหนึ่งจากที่ครูได้ยื่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมครูเห็นอดีตคนรู้จักเห็นเพื่อนร่วมงานเห็นคนที่ผิดหวังเห็นคนที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้และเสียงโทรศัพท์ที่มันดังว่ามีคนแชร์เยอะมากเป็นแรงบันดาลใจให้ครูวันนั้นน่ะครูเพิ่งตระหนักรู้เลยว่าทำไมครูถึงจอดรถและร้องไห้เพราะว่า <laughs> เราเป็นเสียงของเขา ครูเพิ่งตระหนักว่านี่คือหน้าที่ของผู้แทนราษฎร ครูรู้สึกว่างเปล่าในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะและครูก็เกิดความสงบนิ่งในใจขึ้นมาว่าความเป็นปกติธรรมดาของ LGBT ได้เกิดขึ้นที่เขาสามารถที่จะจินตนาการอนาคตของเขาออกไม่เหมือนในยุคของพวกเราสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือความรู้สึกดีใจที่สมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเปลี่ยนความคิดของคนเยอะมากในสมัยที่แล้วเนี่ยถ้าจำกันได้ก็คือคณะรัฐมนตรีมีมติปัดสมรสเท่าเทียมตกเนาะครูก็พบว่ามีนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลในขณะนั้นเนี่ย โหวตให้สมรสเท่าเทียมด้วยมันเป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่ครูก็ไม่เคยเจอในการเมืองไทยนะคะแล้วก็ไม่เคยเจอว่าฝ่ายรัฐบาลเบื้องหลังเขาก็มาให้กำลังใจเราในการต่อสู้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดออกไปตรงๆไม่ได้นะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆเมื่อเลือกตั้งล่าสุดสมรสเท่าเทียมมันกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึง แล้วครูก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นเสียงของประชาชนและครูรู้สึกว่าสมรสเท่าเทียมเป็นความเท่าเทียมเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเข้าใจว่าการเลือกตั้งสำคัญเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนที่เบื่อการเมืองมีความหวังขึ้นมาว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงในการเมืองไทยอย่าเพิ่งหมดหวังค่ะ ครูก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าสภานี่แหละไปโบกอยู่คนเดียวมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเสียงของกระเทยเกิดขึ้นในสภาแล้วเราก็ความยิ่งใหญ่กับกระเทยตัวเล็กๆบนนั้นอะไรแบบนี้มันเป็นความรู้สึกของครู คือครูอาจจะเป็น artist เนาะครูก็อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่อยากบอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพครูก็เลยบอกพรรคบอกว่า ครูไทยไม่ลงไป celebrate หรอไม่เพราะเราไม่ได้อยาก celebrate แต่เราแค่อยากจะ reconfirm ว่าเสียงของกระเทยเกิดขึ้นแล้วในสภาชุดนี้ค่ะ บางครั้งเราก็ไปพบคนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแบบเข้ามาจับมือครูเนาะเขาก็บอกว่าขอบคุณครูทันมากเลยที่พูดเรื่องสมรสเท่าเทียมครูก็บอกยินดีค่ะอะไรเงี้ยครูบอกยินดีรับใช้ค่ะเขาก็เลยเล่าเรื่องเพื่อนของเขาซึ่งเป็นผู้ชายนะฮะแล้วเพื่อนรักของเขาฆ่าตัวตายเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยไม่ยอมรับความรักของ เขาแล้วก็เขาก็อธิบายความดีของเพื่อนคนนี้ว่าเพื่อนรักคนนี้มันสำคัญกับเขามากเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเพื่อนของเขากำลังดีใจอยู่ข้างบนว่าวันนี้ เราก็เลยกอดเขาคือครูนึกถึงอารมณ์ของทุกคนที่ผ่านมาเพราะครูไม่อยากให้มันผ่านไปเฉยๆว่าเสียงของเขาได้ถูกแก้แล้วค่ะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านเนาะแน่นอนก็มีสิทธิเท่าเทียมกับผู้ชายผู้หญิงทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอภิบาลดูแลกันไม่ว่าจะเป็นการฟ้องแทนคู่สมรสใช่ไหมคะไม่ว่าเป็นในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นการรับบุตรบุญธรรมร่วมกันสิทธิประโยชน์ด้านภาษีแน่นอนมันคือได้รับการคุ้มครองในฐานะที่เป็นพลเมืองไทยอย่างเท่าเทียมกับชายหญิงว่ามันเปลี่ยนไปในเชิงวัฒนธรรมก็คือว่าเวลาที่คู่สมรสผู้ชายผู้หญิงอาจจะนึกไม่ออกเวลาที่เชิญท่านกับคู่สมรสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นธรรมดากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเขาไม่เคยได้รับคำเชิญในฐานะที่เป็นคู่สมรสในฐานะที่ถูกยอมรับว่าเป็นคนรักกันหรืออย่างเช่นเขาไม่เคยมีงานแต่งงานของเขาในขณะที่เขาไปงานแต่งงานของคนอื่นไม่เคยมีการสร้างอนาคตในไดอะล็อกการพูดคุยในวงเพื่อนคนในวงเพื่อนก็จะมองว่าสิ่งที่เธอพูดมันเป็นไปไม่ได้ครูคิดว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยกฎหมายก็คือให้รับการคุ้มครองแต่ครูคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงในเชิงวัฒนธรรมในเรื่องของการศึกษาที่วันนี้ยังมีเด็กกระเทยถูกบูลลี่แล้วก็ยังมีการฆ่าตัวตายเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเนาะเขาก็จะยืนขึ้นมาบอกกับคนที่บูลลี่เขาว่ากฎหมายรับรองฉันแล้ว เรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งสำคัญนั่นหมายถึงว่าอัตลักษณ์ทางเพศหรือกลุ่มคนที่ต้องการที่จะดำรงชีวิตในเพศใดเนี่ยเขาต้องมีสิทธิ์ที่จะกำหนด ชีวิตของเขาเองนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำต่อแน่นอนก็คือคำนำหน้าตามสมัครใจเรื่องนี้ค่อนข้างยากเพราะว่า โดยสังคมไทยโดยรวมเนี่ยยังไม่ค่อยรับเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าเราคงต้องทำงานกันอีกหนักเรื่องประเด็นอาชีพบริการทางเพศต้องได้รับการคุ้มครองหลายความคิดแต่สิ่งที่ครูกำลังจะทำให้มันเกิดขึ้นก็คือว่าอาชีพดังกล่าวเนี่ยต้องไม่ใช่แค่การแก้กฎหมายแต่ว่าจะทำยังไงให้เขามีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจนั่นคือความเท่าเทียมคือไม่ใช่แค่บอกว่าเราจะไม่ตีตราพวกเขาแล้วจบไม่เขาต้องมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจเพราะนั่นคือความเท่าเทียมในประเด็นเรื่อง DEI มันจะสอดคล้องไปกับเรื่องการเลือกปฏิบัติ hate crime ก็คือ hate crime นั้นมันเป็นระดับหนักสุดอาชญากรรมแห่งความเกลียดชังก็เป็นระดับอาชญากรรมละเมิดสิทธิแต่ก็ไม่ถึงกับชีวิตก็เป็นการกีดกันส่วน DEI เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำเป็นกฎหมายเพราะเราไม่ได้บังคับแต่เราจะส่งเสริม DEI เนี่ยภาคธุรกิจทั้งหมดคือเราจะไม่ได้พูดถึงองค์กรที่มีแน่นอนมันพูดถึงเรื่ององค์กรที่มีความหลากหลายทางเพศทางความคิดผู้หญิงหรือความไม่เท่าเทียมอยู่ในองค์กรแต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งมันต้องไปดูถึง supply chain ห่วงโซ่อุปทานว่าสายพานการผลิตของคุณเนี่ยมีส่วนช่วยชุมชนสนับสนุนวัตถุดิบของชุมชนผู้หญิงหรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศยังไง supply chain ของคุณสร้างความเสมอภาคทางสังคมยังไงในสังคมว่าคุณสื่อสารสินค้าและบริการคุณในมิติของความหลากหลายหรือเปล่าเพราะชุดความคิดที่ว่าใช้สินค้าฉันแล้วดีกว่าและถ้าไม่ใช้สินค้าฉันคุณจะมีภาพลักษณ์เป็นแบบนี้ไปไกลจนถึงสินค้าและบริการที่มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำควบคู่กันไปต้องผลักดันแต่ตอนนี้เราก็พยายามจะพูดเรื่อง DEI เยอะขึ้นยืนยันว่าถ้าคุณเข้าใจมันแล้วเพิ่ม profit ให้กับบริษัทคุณอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะครูคิดว่าก็คงจะให้เวลาเขาเพราะว่าเวลาที่คนไม่เห็นด้วยกับความรู้สึกตัวเองว่าถ้ามี LGBT เกิดขึ้นพวกเขาจะยังอยู่ในความรุนแรงคิดได้เนาะก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ครูก็แค่จะบอกว่านี่แหละพวกคุณคือความไม่ปลอดภัยพื้นที่ทางความคิดและก็ของคนทุกเพศคุณเลือกเอาคุณจะทำความเข้าใจในฐานะมนุษย์หรือคุณคิดว่าคุณเป็นมนุษย์แค่คนเดียว อยากจะฝากสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะคะเป็นเรื่องที่ยากมากครูให้กำลังใจเราก็จะเป็นเหมือนนกที่เราไม่ได้ใช้ปีกเพราะฉะนั้นการโบยบินในสิ่งที่ตัวเองต้องการนั่นคือพลังมันคือการที่เรารู้ว่าเรามีคุณค่าอย่างไงต่อตัวเราต่อคนรอบข้างและต่อสังคมถ้าคุณอยู่ในความกลัวตลอดชีวิต ซึ่งครูบอกเลยว่ามันลดทอน ศักยภาพของคุณแต่คุณต้องคิดไว้เสมอว่าวันหนึ่งคุณต้องเปิดเพราะฉะนั้นเข้มแข็งค่ะ รักคือ empower ตัวเองแล้วก็ empower คนรอบข้างนะคะเราไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะ ลดทอนคนรอบตัวของเราเพื่อให้เราดูสูงขึ้นมันจะยิ่งส่งเสริมให้สังคมของเรามีพลังนะคะแล้วก็พัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์ครูคิดว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดให้กำลังใจตัวเองแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจคนรอบข้างค่ะ